ของเราได้ยังไง
หาร
ไม่ได้หรอก
ครับ 6:19 น.ช่วงหน้าคุณผู้ชมมาถ้าย้อนไป 20 ปีก่อนเนี่ยมีผู้หญิงไทยคนหนึ่งลำดวนศรีกัญญาหายตัวไปในปี 2547 ถูกพบเป็นศพเสียชีวิตที่ลำธารบนหุบเขาที่อังกฤษคุณผู้ชมตำรวจเข้าไปรื้อคดีมาสอบใหม่นะ และออกหมายน้ำเงินคือประสานมายังเจ้าหน้าที่ไทยครับให้เข้ารวบตัวคนก่อเหตุเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเรื่องนี้ฮะ
ตรุษจีนปีนี้ร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีนที่เซ็นทรัลเวิลด์โดยผนึกกำลังพันธมิตรจัดยิ่งใหญ่รับปีมะเสง To the Nine Miracles of Prosperity ตอกย้ำแลนด์มาร์คแห่งการฉลองตรุษจีนที่ดีที่สุดใจกลางเมือง ชวนจับจ่ายไหว้กินเที่ยวครบจบในที่เดียว พร้อมต้อนรับคนไทยและนักท่องเที่ยวทั่วโลก
เราร่วมกับการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับ ยกใจกลางเยาวราชมาไว้ที่นี่นะครับ รวบรวมทั้ง decoration การแสดงอาหารจับจ่ายไหว้กินเที่ยวนะครับ จบที่เดียวที่เซ็นทรัลทุกสาขา แล้วก็ที่เซ็นทรัลเวิลด์เป็นปีพิเศษครับ